blackpink ค่ะเซอร์ไพรส์ Blink อีกแล้วนะคะ สรุปว่าพวกเธอค่ะจะบินไปโปรโมทนะคะ แล้วก็เปิดตัวอัลบั้มใหม่ Born Pink ที่สหรัฐอเมริกาค่ะทำเอา Blink นั้นงงกันมากๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกใช่ไหมบอกว่าพวกเธอจะไลฟ์ที่ฉากนะคะ ที่เซตการถ่ายทำ เอ็ม วี เอาไว้ แต่ว่าสำหรับ blackpink ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ และตอนนี้ค่ะพวกเธอก็ถึงที่สนามบินอินชอนแล้วลิซ่ามาในลุคที่น่ารักมากๆนะคะคราวนี้ค่ะเธอใส่เป็นกระโปรงสั้นนะ ส่วนอีกสามสาวค่ะก็แต่งตัวสบายๆค่ะ ดูเหมือนว่าคราวนี้พวกเขาจะมีการอ่านไลน์กรุ๊ปกันนะคะ เพราะว่ามีการคุมโทนชุดกันมากๆเลยค่ะ ก็เป็นทีมเดียวกันเลยนะคะ ส่วนทางทีม staff ค่ะ ก็มีการขนเสื้อผ้าค่ะ กันไปเยอะมากอยู่เหมือนกัน เห็นว่านะคะ ตอนนี้ค่ะที่ แอล เอ ค่ะ ก็กำลังมีงาน Pop Up blackpink นะคะ ของ Spotify อยู่ด้วย งานเริ่มนะคะ ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้อีกต่างหากนะคะ แต่ก็มีโน้ตเอาไว้ว่า blackpink เนี่ยจะไม่ไปงานนี้นะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าพวกเธอค่ะจะไปที่ไหนกันแน่นะคะ อันนี้คงจะต้องติดตามกันดูกันไปนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะก็คือมีบินไปนะคะ ไปไลฟ์แล้วก็เปิดตัวที่อเมริกาค่ะ เซอร์ไพรส์ Blink มากๆจริงๆค่ะ แต่ว่าอยู่กับ blackpink นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ บอกไม่ไปนะ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า เพราะว่าบินไปถึงที่นั่นแล้วนะคะ และเพลง Money ของน้องลิซ่าค่ะ ก็ mass มากเลยนะคะ ในอเมริกาค่ะ เพราะว่ายอดขายนะในแบบดิจิตอลเนี่ย Money เนี่ยทะลุล้านไปแล้วด้วยนะคะ และก็ได้รับการรับรองนะคะจาก อาร์ ไอ เอ เอ อีกด้วย ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ K-pop นะคะ ฝ่ายหญิงค่ะ ต่อจากทรายนะคะ ก็มารอดูกันไปค่ะว่าพวกเธอนะคะจะไปร่วมงานอะไรบ้างในอเมริกานะคะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า